สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้กันครับ นี่อุปกรณ์หน่อไม้เฮา อุปกรณ์ในการสับหน่อไม้ก็มีเสียมครับ เสียมเท่านั้นแล้ว หน่อไม้ก็อยู่ข้างใน นี่คือกอไผ่ กอไผ่กอนี้ครับ เฮาจะไปตามล่าหาหน่อไม้กัน ไป ไปเลยครับ
เห็นบ่ สลีไปกิน ซากสลี
เข้ามาข้างในแล้วครับ ทีนี้มาเบิ่งหน่อไม้กัน นี่มื้อนั้นหักไป อุ้ย มื้อนั้นหักไปหน่อนี่ หน่อนั่น อยู่ข้างบนด้วยนะ ที่เป็นชื้นๆ ชุ่มๆ ใส่บุหน่อไม้ หักไปเบิดละ มันคือบ่เกิดมาอีก มันเกิดอยู่นะ เห็นไหม นั่นนะ อุ้ย กล้องก็ได้ นี่ เอามุมนี้ก็ได้นี่ สองหน่อ สามหน่อนี่
เอาสับ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เจอแล้วครับ เอางัด งัดทางงัด
อ่ะ ไม่เห็น โอ้
เอาโค่น เอาโค่นเลยบ่
บ่ อันนั้นล่ะ นั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะ
เอา
นั่นล่ะ
หนึ่งหน่อ งัด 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 งัด
สับผาดขึ้นเทิง ก็ซ้ำหักเอา
เอา
เห็นบ่ มันงัดก็รู้สึก
ต้องงัด
นั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะ
มันอยู่ทางล่างก่อน
มันก็ล่างเกินไปดอก มันแข็งล่ะ นั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะ บ่งัดเอา
มันสิหัก ออกยากเนาะ
เอา สุดท้ายก็อ่อน เอาก็ให้ตัวงัดเอา ตัวบ่งัด
งัด
สิไปกินได้ละ เสียมบ่เข้า
โอ้ เละ เละครับ
นี่หน่อหนึ่ง
ไหน นี่ครับ อีกกอหนึ่ง หน่อหนึ่ง หน่อไม้ เสียงไผ่ หน่อไม้เสียงไผ่ซื้อมา เดี๋ยวหามุมดีๆกัน เออ นี่ของแท้
ใส่ถุง
ก็ไป ได้แล้วสี่ครับ สี่ สามหน่อใหญ่หนึ่งหน่อเล็ก หนึ่งไม่ต้อยอีก ว่าดีโดนหักไปแล้วคุณข้างใน
แบบนี้ให้นอนหนึ่งเห็นมั้ยนะ
ไม่มีแล้ว มาสิจัดการนอนนี่ เห็ดบ่เนาะ
สองหน่อตัวนะ ตุ๊บตุ๊บติ๊บติ๊บ
นี่ครับ สองหน่อเลย
เอาไว้ก็บ่ได้หั่นดอก
ปุ่มอยู่นี่
นั่นล่ะ คุณมันหมดเลย
อยู่ไหนแต่
เสียมเสือเข้าไป
งัด หน่อใหญ่เลย
หน่อน้อยพอมันละ ขุดเอานั่นหน่อยกำลังโผล่ขึ้น เออ นั่นล่ะ ขุดแต่หม่องเก่า ขุดหม่องใหม่
นี่หน่อใหญ่เลย อยู่ไหนจ๊ะ
เอาเสียมสัวไปสื่อไง
ไม่
ตัวสิเอามีดมาปาดเองไหน ตัวสิมีดมาจิ้มเองไหนวะ ก็ได้นั่น อันนี้สองอันละ ขุดลงต่ำๆ
นี่สูตร
มันต่ำเกินไปหรือเปล่ามันแก่ตัวนั้น
โคตรมัน
เออโคตรมัน ยง
โอ้ อันนี้ไม่ได้โคน อันนี้ไม่ได้โคนเลย อายุ เอาเนี่ยเอาเย็นนี่ดีว่ะ
งามเลย
ไม่เห็นยังเลยกล่องอะไรจะสิบช่องมือ
<laughs> นั่นเดี๋ยวนอนหนึ่ง
บ่พอแล้ว
เอา
ไอ้กระแท
โอ้
ซื้อแสนในคนของจะโหนนะ
เดี๋ยวเขาสต็อปไว้ สต็อปบางใดเนี่ย
ไป นี่เลย เตรียมงัดแล้วครับ ต้องแบบโคนๆหน่อย ทั้งอัด ใช่เรื่องง่ายๆนี่ เหนื่อยเอาแรงเหมือนกันนะ หน่อไม้ ไม้หวาน
ๆ มันแซ่บค่ะ
สดๆมันสีหวานๆครับ นี่คือตลาดบ้านเรา
โอ๊ย
อยากกินเห็ดก็ไปเก็บเห็ด กินหน่อไม้ก็มาหาสับหน่อไม้ งัด อย่าแบบงัด เยี่ยมว่าเขาเดียวนี่
เสียงบ่เขาตัวเล็กหน่อย
โอ้เละกินทาเลย เอาอยู่บ่
เอาไปประสานนะมันจะไปนั่นนะ ยังเท่านึงอันนอนหนึ่ง ก็จะไปเสิร์ฟไปยังเอาไปซุปบ่
โอ้หลายไปทาง
เออไปโหลด เอาไปก็ไม่ได้กินแต่ก็มาลักกินมาด้วยเจ้า มีคนมาลักกินอยู่นะ
งัด
นี่ทางสวนไอ้กุลเนาะ
มือสมัครเล่นในการขุดหน่อไม้ เสียบ มันคมเนาะเสียบจึ๊กทีเดียวขาด นอหนึ่งนี่นอหนึ่ง หนึ่งสอง งัด
ที่เขาว่าบ่
งัดทางงัด
มาจังไง
โอ้อันนี้ได้คนเลยครับ
นั่นนั่นไม่นอนหนึ่งนะ
ได้
นั่นไงนั่นเลือกปีมานั่น
น้อยใหญ่เนี่ยบ่
นี่แม่นี่แม่นี่
อ๋อ
นอนหนึ่ง
นี่นอนนี่ แสงไม่มีภาพก็เลยไม่ค่อยสวย น่าไปนะ ใส่เบ็ด มันงัดมาเป็น เสียบแล้วก็งัด
งานนอนนั่นนะยังไงนะ เอาแล้วไปอันนั้นก็ซุปน้ำใหม่เอาโพ่นๆเนี่ยมั้ง จะไปย่างซุปน้ำใหม่
ค่ะขายหลาบก็สร้าง นี่เสียบแล้วก็งัด โอ้มันงัดตั้งสี่ตัวนี้ จังโดนเขาก็รู้
นี่นอนนี่เห็นมั้ย
ไหน
นั่นไง ขนาดตัวนะ
โอ้
โอ้นี่ตั้ง3 นอ4 นอพุ่น
อ่อนเลย
นี่บ่ทางฝั่งบางกระเจ้า นี่บ่ทางฝุ่นบ้างนะ
นะครับหมดแล้วครับ
เอานี่กลับมา
โอ้แมน ใส่ซองมาคนวะ
นี่ อันยงไอ้เนี่ยนี่
นี่สาม
โอ้โอ้โอ้
ทหารเสือครับ สี่เลย ไอ้หา แกงสุดท้ายครับ เสียบ งัดโอ้ ง่ายละ
ง่ายแล้วถืออ่อนมันเนาะถืองัดอันบ่แม่นโค่นมัน
เสียบงัด เสียบ กินในเบิดล่ำ
นี่ดำมากเอาให้มาลักซ้ำน้ำใหม่กู
อย่างที่บาทกัน
เอาเห็ดปลวกได้ไหม ที่พี่ห้อยมาคนมาตัดอันนี้ออกอยู่ป่ะ ตัดแบบตัดกิ่งไผ่ออกอยู่โอ้ย
เราไม่ได้ ปลูกไผ่กิมซุง
ก็สิเกิดหลายๆตุปุตุปีขึ้นมามันนะ เห็นไหม นอนอย่างนี้นอนยากตัวนี้ นั่น สองนอนสุดท้าย
รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วครับ รู้ว่าเหงื่อจะออกเยอะแล้ว
มาทางนี้มาทางพี่
มาเล่นเอาตรงนี้แหละ
เอาล่ะ พอแล้วงัดเอา
หลง
ได้เฉพาะปลายเลย นะ นั่น
อ่อนๆ
นอนสุดท้ายเอายาวนะ
เอ๊ะ
เห็นไหม
อ๋อ อยู่ข้างในเลย
มาทางพี่
อยู่ข้างนี้ หน่อน้อย หน่อสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อมันตำนะโอ้ นี่มันสับเอาเลยนะ บ่ขุดเลยตัวนี้ นั่นแล้วเด่นซ้ำนั่น
มันอ่อน
เอามาใส่ กำลังเกิดเต็มเลยว่ะ กำลังโผล่พ้นขี้ดินเห็นไหม
ไป นี่ครับผลงาน บางคน เต็ม ค่าได้ประมาณเป็นร้อย <laughs> ไป เอาไป <laughs> ไป ไปโลด มันครับ หมาจ่องอยู่ในบ้านมัน
หมาดุ
หมาดุ ไปเลย ไปเลย นกนี่ไม่ได้เลี้ยงนะครับ นกที่วัดอาจารย์ตอมนะ สงสัยจะออกมาหาท่องเที่ยวครับ มาหาเล่นครับ เดี๋ยวแม่บ้านเราก็เก็บผักกระเฉดผักกระถินอยู่ ไปดูก่อนได้ไหม ผักกระถินอยู่ครับ โอ้โห แก่ๆ ทั้งนั้นเลย สตอบ้านเรา สตออีสานครับเนี่ยครับ ต้นมัน เอาจากต้นนี้ละเมื่อกี้นี่ หุ่นหน้าหุ่นก็มีครับ เต็ม เต็มเลย
หน้าหุ่นอ่อนเลยเหรอ
อ่อน ต้นนั้นน่ะอ่อน อ่อนกินบอกว่าบ่มีเม็ดแหละ เอา อ่อนครับ ตามรั้วมีผักเกษตร ผักกระถินเต็มอยู่ นี่ก็เรียกกล้วยก็มี กระถินริมรั้วครับ ของแท้เลย กระถินริมรั้วของแท้เลยครับ บรรยากาศดีดี หลังฝนตกครับ เบิ่งไฮ่นา ทุ่งนาสีเขียวครับ มีการตัดใบหญ้าใบกาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแตกหน่อใหม่ เพิ่มผลผลิตมาสั่น ตัดออกนะครับ ทุ่งนาสีเขียว กว้างใหญ่ไพศาลครับ น่าสิหลายพันไร่อยู่มั้ง ดงนี่ หนองนี่ บึงนี่ ยังใกล้ขัน เดี๋ยวบรรยากาศอีหลี <laughs> เอาไปฝากพี่ฝากน้องครับ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ อากาศหลังฝนตกเย็นๆ ครับ วันนี้ 23 เดือน 8 นะครับ พายุเข้าอยู่ พายุเข้า อาจสิตกอีกมื้อนี้ อ้าว เดี๋ยวไปต่อครับ